ระจันทร์ตอนเช้า
หนูได้เขียนตอนเย็นลืมเขียนค่ะ
อ่ะ แต่พระจันทร์ตอนเช้าไปดูไม่ได้
ตอนกลางคืนเลย
เราไม่สามารถดูพระจันทร์ตอนเช้าได้ เราจะต้องไปดูอะไรตอนเช้า
หนูลืมเขียน
เราต้องไปดูอะไรตอนเช้า พระอะไร
พระอาทิตย์ค่ะ
อ่ะ พระอาทิตย์นะ เราก็ใช้คำว่า妹妹白天去海边看
ยังงงอยู่
พระอาทิตย์ พระอาทิตย์เราจะเรียกว่า太阳
เราซื้อส่งมาในไลน์ได้ไหมคะ
太阳 เดี๋ยว capture ให้ลูก มีคนไหนส่งการบ้านมาอีกบ้าง
เต่าซือคะข้อ 4กับข้อ8คือแปลว่าอะไรคะ
คะ ข้อ 4 กับข้อ 8 แปลว่าอะไรคะ ข้อ 4 ข้อ 4 นะ หน้านี้นะลูก ข้อ 4 แปลว่า เพลง ยินเย่แปลว่าเพลง ยินเย่ กับข้อ 8 แปลว่า เจินซี เจินซีอยู่ในบท รักและทนุถนอมลูก ที่ในบทความบอกว่า เจินซีสือเจียน รักและทนุถนอมเวลาที่มีอยู่ ให้เราเห็นคุณค่าของเวลานั้นๆ นิว ถึงข้อไหนแล้วลูก ปีติเปิดกล้องด้วยครับ สกายปิดกล้องทำไม พระจันทร์ตอนเช้า
หนูได้เขียนตอนเย็นลืมเขียนค่ะ
อ่ะ แต่พระจันทร์ตอนเช้าไปดูไม่ได้
ตอนกลางคืนเลย
เราไม่สามารถดูพระจันทร์ตอนเช้าได้ เราจะต้องไปดูอะไรตอนเช้า
หนูลืมเขียน
เราต้องไปดูอะไรตอนเช้า พระอะไร
พระอาทิตย์ค่ะ
อ่ะ พระอาทิตย์นะ เราก็ใช้คำว่า妹妹白天去海边看
ยังงงอยู่
พระอาทิตย์ พระอาทิตย์เราจะเรียกว่า太阳
เราซื้อส่งมาในไลน์ได้ไหมคะ
太阳เดี๋ยว capture ให้ลูก อืม อ้าว มีคนไหนส่งการบ้านมาอีกบ้าง
เจ้าซื้อคะข้อ 4กับข้อ8คือแปลว่าอะไรคะ
คะ ข้อ 4 กับข้อ 8 แปลว่าอะไรคะ ข้อ 4 ข้อ 4 นะ หน้านี้นะลูก ข้อ 4 แปลว่า เพลง ยินเย่แปลว่าเพลง ยินเย่ กับข้อ 8 แปลว่า เจินซี เจินซีอยู่ในบท รักและทนุถนอมลูก ที่ในบทความบอกว่า เจินซีสือเจียน รักและทนุถนอมเวลาที่มีอยู่ ให้เราเห็นคุณค่าของเวลานั้นๆ นิว ถึงข้อไหนแล้วลูก ปีติเปิดกล้องด้วยครับ สกายปิดกล้องทำไม ต้องเลือก ระหว่างชื่อจงกัวช่าย或者ชื่อเสี่ยวหลงเปา好吗？第四，这个是的，老师觉得你要写它，所以你应该改汉字一下。
เขาเขียนเป็นสระอู
他喜欢一边抱
ก็สระอู อารูแบบนี้
妹妹กอด สมภพปิดกล้อง เอ้ย ปิดไมค์ด้วยลูก อ่ะ กอดน้องสาวและในขณะเดียวกัน เขาทำอะไรด้วย เขาทำอะไรด้วย อันอัน
เขาอุ้มตุ๊กตา
เขา กับ
กับซื้อของที่ระลึก
อุ้มตุ๊กตาเดี๋ยว อุ้มหว่าหวาเหอหมายจี้เนียนผิน อ่ะ อันนี้โอเค สามารถถือตุ๊กตาข้างหนึ่งแล้วเอาเงินให้แม่ค้าข้างหนึ่งใช่ปะ โอเค อันนี้ให้ผ่านแกปมาถูกต้อง อ่ะ ตีอู่ 但是你要改อันนี้นะ ต้องเปลี่ยนอันนี้ให้เป็นทานะ因为你写汉字的不对所以我们可以说这是不对，你不能一直看手机一直读书一边ไม่ได้ไม่ได้第二，常常一边看电视剧吃小笼包，你忘写一边在这里。第三，妈妈一边吃中国菜一边吃小笼包แต่ในประโยคนี้ logical ไม่ถูกต้องไม่สามารถกินสองอย่างพร้อมกันได้ ไม่งั้นปากจะใหญ่มาก โอเค第四，第四是对的，但是你应该改它的汉字一下。第五，他喜欢一边听音乐เขาชอบฟังเพลงในขณะเดียวกันเขาก็อ่ะรักและทนุถนอม妹妹เดี๋ยวอันนี้ว่าวะในขณะเดียวกันเขาก็ดูแลตุ๊กตาเขาได้เป็นอย่างดี อาจจะวางตุ๊กตาไว้บนโซฟาและเรานั่งที่พื้น那个也可以โอเค
ยังว่ะ
ลองไปดูนะว่าปรับตรงไหนได้บ้าง โอเคไหมคะอ่ะสมภพเสร็จกี่ข้อแล้วส่งมาสิ
เราชื่อจ๋าตรวจให้หนูอีกทีหน่อย
อ่ะได้มา ต้องอ้อนวอนเราซื้อขนาดนั้นเลยเหรอเราซื้อจ้าโอ้โหละลายเลยอะ
อ่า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 
จี้ตีปลายเทียน
อืมอืม
คนที่ไม่ส่งงาน คนที่ยังไม่ส่งงาน ให้หนูส่งภายในวันสองวันนี้นะ ไม่งั้นการบ้านต้องเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวหนูก็จะแบบทำไมการบ้านเยอะจังเลยนี่ อ่ะ
เราฟื้นหนูส่งไปแล้วอ่ะ
ข้อ หนูส่งสติกเกอร์เข้ามาในกลุ่มก่อนเผื่อเราซื้อยังไม่ได้กดรับหนูนะคะ ตีซื่อตีตีไป
หนูมีไลน์เราฟื้นแล้ว
หนูชื่อใครหนูชื่ออะไรเนี่ย หนูเนี่ย กิษดาเนี่ยใช่ไหมอ่ะ弟弟白天去海边可是妹妹去看อันนี้จะบอกว่ากลม adjective จะต้องอยู่หน้าคำนามลูก ต้องเอาหยวนไท่หยางหยวนเต๋อไท่
เพราะเมื่อกี้เราซื้อบอกอยู่หลัง
ขอโทษค่ะ
อืม
อาจจะสับสน อ่ะ เอาไว้ข้างหน้า โอเคนะ
เหวียนเตอร์ไท่หยางใช่ไหมเราซื้อ
หยวนเต๋อไท่หยางค่ะ อ่ะ下个老师先看朋友的作业朋友的作业老师ขอดูของน้องดาว
โอเคปิดไมค์ด่วน
เฮ้ย ขอดูของสมภพก่อนได้ไหม เดี๋ยวเราซื้อดูของดาวต่อ อย่าเพิ่งน้อยใจไป สมภพ สมภพพุ่มแก้ว อันนี้อ่านง่าย สมภพ สมภพพบพบ
ครับ
อ่ะ เปิดไมค์ดูเลย เอ้ย เปิดกล้องดูด้วย 星期二วันที่เมื่อวาน อ่ะ โอเค我一边吃小笼包一边看电视อ่ะ โอเค กินเสี่ยวหลงเปาในขณะเดียวกันก็ดูหนังไปด้วยได้ เนี่ย อย่างเนี้ย เราซื้อก็กินขนมปังไปด้วย แล้วก็สอนหนังสือเด็กๆไปด้วยได้ มาม่าสีหวด อันนี้อะไรอ่ะเธอ เธอลืมขีดหนึ่ง
อ๋อยังเขียนไม่เสร็จครับ
เธอลืมขีดหนึ่งลูก อ่ะ 妈妈喜欢听音乐一边吃中国菜คุณแม่ชอบฟังเพลงและในขณะเดียวกันก็กินอาหารจีนไปด้วย อ่ะได้ ข้อ3ที่爸爸和妈妈常常一边听ชอบฟังประกาศ และในขณะเดียวกันก็看电视机คืออะไรเนี่ย หนูจะบอกว่า看ดูทีวีใช่ไหม 看ทีวีก็จิ้วชื่อ看电视就可以เลยไม่ต้องมีตัวสุดท้ายลูก ตีซื่อ哥哥一边หนูตัวนี้เขียนใหม่นะ ชื่อ 这样吃烤鸭一边听音乐听หนูหาย
ไอ้เต่าเต่าที่มันให้เราใช้วันละ150
第五
คือถ้าเราใช้ไม่ถึง100มันก็ทบไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ปะแต่มันมีงบจำกัดว่ามันให้เราเท่าไหร่ใน budget เท่าไหร่
พรพรปอนปอนเหล่าซื้อรบกวนหนูปิดไมค์ลูก
วันละ 150 ใน budget เท่าไหร่3,000 5,000
ปอนเหล่าซื้อรบกวนหนูปิดไมค์ด้วยค่ะ อ่ะ เราซื้อกดปิดแล้ว อ่ะ ข้อที่5สมภพ ตี้ตีตรงนี้ อันนี้อ่านว่าตี้ แต่เราเอาตี้ตี ที่แปลว่าน้องชายนะ จะเป็นแบบนี้นะบนหัว ถ้าเกิดเป็นแบบนี้แปลว่าบทความนะลูก อีเปียน
โอเคครับ
หนู ทำไมหนูชอบลืมห่างวะเนี่ย เอ้า ใส่มา ชื่อทาง อีเปียนราโชจี อ่ะ กินน้ำซุปไปด้วย แล้วก็เล่นโทรศัพท์ไปด้วย อีเปียน อุ๊ย อันนี้ทำถูกใจข้อแล้วเนี่ย ไม่ธรรมดา อีเปียนเฮอเฉย ดื่มน้ำและอ่านหนังสือ ถ้าจะต้องเป็นแบบเนี้ย ก็คือแก้วกับน้ำในขนาดเดียวกัน พอๆกับสมภพกับสรยุทธมาในทางเดียวกันเลย ดื่มน้ำและอ่านหนังสือพร้อมกันนะ 一边读书一边吃吃吃อะไร เติมคำในช่องว่างเหรอสมภพ ทำไมหนูมีเฮอช่วยเยอะจังเลยเนี่ย คุณพ่อดื่มน้ำไปด้วย และก็ซื้อของไปด้วยอ่ะ สมภพลองดูดีๆ เราหนึ่งประโยคอ่ะ หนูเลือกที่จะเอาประโยคละคำโอเค สมภพเข้าใจที่หนูทำไหม เข้าใจงานตัวเองไหม
เข้าใจครับ
อ่ะ ไปเติมทางต่างๆให้มาให้ครบ เดี๋ยวคนที่ออกก่อน ออกจากห้องก่อนที่เหล่าซือจะนั่นนะ จะบอกว่าวันนี้เหล่าซือจะเฉลย จะแจกคำศัพท์ของบทที่7ท้ายคาบนะ ดังนั้นเนี่ย ไม่ต้องบอกเพื่อน โอเคไหม ไม่ต้องบอกเพื่อนนะ อ่ะ ใครที่ยังอยู่我们先看第七课的生词第七课的生词
เย่ ไปก่อนดีกว่า
ใครรู้ว่าอยู่หน้าไหน ใครรู้ว่าอยู่หน้าไหน ไหนบอกเพื่อนสิ
33
33ซานสือซานเย่
33
ซานสือซานเย่ ตรงนี้เราซื้อจะไม่ได้อัดและ ดังนั้นเพื่อนที่ยังไม่เข้าเรียนก็ต้องไปตามหาคำตอบเอาเอง ตีอีแปลว่าพระสงฆ์ ตีเออแปลว่าอีกครั้ง ตีซานแปลว่า
คุณพระสงฆ์
ขยันหมั่นเพียร ตีซื่อแปลว่ากว้างขวาง ตีอู่แปลว่าซออู่ ซออู่ ซออู่
ตออือ
<laughs> ตีลิ่วแปลว่าชัดเจน และตีชี ตีชี แปลว่าหนุ่มน้อยนั่นเอง
พระสงฆ์ยังไม่บอกคำที่สอง
ผมไม่จริงค่ะ
นี่ไง คำไหนไม่ได้บอก
อ้าวบอกหมดอูดูผิด ดูผิดนี่
ใครจดเสร็จแล้วสามารถออกจากห้องได้เลยนะลูก แล้วก็เข้าห้องถัดไปได้เลย เดี๋ยวเราซื้อค่อยอ่านให้ฟังในพรุ่งนี้ในวันพรุ่งนี้นะคะ
เราซื้อใจเจียน
เสร็จแล้วเหรอนนทพัฒน์
เสร็จแล้ว
ส่งงานยังอ่ะ
เราซื้อใจเจียน
คนที่เสร็จแล้วสามารถออกจากห้องได้เลยลูก
老师再见。<laughs>
ไปเปลี่ยนด้วยนะ บ๊ายบาย
หนังสือเจ้เจียน
ใจเจียน มาตอนสุดท้ายใจเจียนอย่างเดียวอะ
เราซื้อจาหนูแก้หมดแล้วนะ
ได้เลย